เป็นเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงทำให้ไตวายไตเสื่อมได้ยังไงนะคะ มาดูกันใกล้ๆนะคะ ทุกคนอันนี้คือไตของเรานะคะ ขนาดเนี่ยเท่ากับไตปกตินะคะ เวลาผ่าเข้าไปดูเนื้อในเนี่ยของไตเนี่ยก็จะประมาณแบบนี้นะคะ ที่สำคัญที่อยากให้พวกเราดูนะก็คือเส้นเลือดฝอยเหล่านี้นะคะ เส้นเลือดฝอยเหล่านี้เนี่ยคือมันเป็นเส้นเลือดที่แบบว่าเล็กๆมากๆเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาในเรื่องของเบาหวานไขมัน แล้วก็ความดันโลหิตสูงเนี่ยเส้นเลือดฝอยเหล่านี้จะเกิดการอุดตัน เกิดการอักเสบได้ง่ายๆ ซึ่งเมื่อไหร่ที่อุดตันหรือว่าอักเสบเนี่ยก็จะทำให้เลือดเนี่ยเข้าไปเลี้ยงไตได้น้อยลง ระบบการไหลเวียนเลือดในไตเนี่ยทำได้น้อยนะคะ ไตขาดเลือดเมื่อไหร่นะ เมื่อนั้นไตพังนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องจำเป็นจะต้องดูแลเบาหวาน ดูแลความดัน ดูแลระดับไขมันในเลือดเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ จะทำให้เส้นเลือดเหล่านี้เนี่ยมีเลือดไปเลี้ยงได้ตลอดนะคะ ระบบไหลเวียนเลือดในไตเนี่ยทำงานได้ดี ไตก็แข็งแรงกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมดูแลเบาหวานความดันไขมันไตดีแน่นอนค่ะ